เปิดหัวนะครับวันนี้มาที่บ่อตกกุ้ง ครัวเกาะใหญ่นะครับแมตช์ 50,000 บาทนะครับวันเกิดของ MK10 นะด้านหลังนะครับนู่นเลยนะครัวเกาะใหญ่ของพี่คิงนะครับใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมขึ้น หน้าเพจเอาไว้ให้นะครับ นี่ บรรยากาศของครัวเกาะใหญ่เห็นไหม นี่โซนนี้นะครับนี่ เขาปล่อยปลานะ มีปลานงปลานิลให้นะครับสำหรับสายชิงหลิวสปิวอะนะครับ ใคร เบื่อตกกุ้งเฮียยืนได้ปะวะ <laughs> เดี๋ยวล่วง ใครเบื่อตกกุ้งนะครับก็มานั่งชิงหลิวสปิวได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น เพจบ่อเอาไว้ให้นะครับ เลปลานิลนะปลานิลไซส์ใหญ่อยู่นะครับวันนี้ผมมานั่งดูเขาเล่นอยู่นะสปิวก็ได้ชิงหลิวก็ได้บัลลังได้นะครับที่วางมีพร้อมนะครับ เล่ลมเย็นสบายนะครับเล่ เดี๋ยวเก็บตรงอื่นให้ดูแป๊บ โอเค เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ กับครึ่งแรกนะครับหมดกันที่ 5 ทุ่ม 40นะครับ 5 ทุ่ม 40นะ เลขหลักเลข3ไฟฟ้าเลข4เหลือประมาณ7นาที8นาทีนะครับช่วงนี้ก็ น่าจะต้องเดินลากแล้วแหละนะครับถ้าไม่ลากไม่ได้แล้วนะเพราะว่ากุ้งมันเริ่มห่างตัวแล้ว ไม่เหมือนช่วงจังหวะเดือดแรกๆนะครับ ช่วงที่มันเดือดแรกๆก็คือเดินกันขาแตกนะครับจังหวะเนี้ยพอมัน5นาที6นาทีท้ายๆนะครับ มันเริ่มน้อยลงนะฮะกับตัวกุ้งนะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ กุ้งอ่ะเหลือไม่เยอะนะครับ
ใคร วัวบอกเลยโอ้โห ลำน้ำไฟฟ้า แล้วก็เลขหลัก
อ๋อตอนนี้ที่หนึ่ง เป็นทั้งเลขหลักและไฟฟ้านะครับอยู่บ่อหนึ่งนะแต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมันต้องมีรอช่างอีกนะอย่าคิดว่าได้เหลือ5 นาที มันจะเพลินตอนนั้นแหละนะครับ มันจะเพลินตอนนั้นแหละเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มยืนเริ่มเดิน เริ่มหาเริ่มลากกันแล้วนะครับ
ฝั่งสีเขียวพอเลยเลข
เล ต้องลากกันแล้ว มันรอมันก็รอไม่ไหว
9อยู่ไหม
ปะเปียกขึ้นหนึ่งคันโค้งนะครับเสื้อขาวนะ ปะเปียกขึ้น ไหม ที่บอกเห็นไหม ใช้มือจับสายยกสายขึ้นเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้มือจับตัวกุ้งเด็ดขาดนะครับแล้วก็ยกไปทั้งสาย ยกไปทั้งคันนะครับเหลือ4 นาทีสุดท้าย
อาเปียก3 กับ 4
เดี๋ยวรอดูกุ้งป่าเปียกสิ
เอาสักเลขเลยพ่อ
3 หลักไฟฟ้า4
เลข3
จ้า แชมป์ครึ่งแรกเปลี่ยนตำแหน่งนะเป็นของป่าเปียกนะครับอ้าว
ฝั่งสีแดง
เปลี่ยนนะแชมป์ครึ่งแรกจากช่องที่1นะครับก็ อยู่กับป่าเปียก เฮ้ยแล้วคันของผมมันอยู่ตรงนู้นน่ะมันยืนอีกแล้วนะมันยืนก้มอีกแล้วไอ้บัสนะครับ
นาทีครึ่ง
มันไม่ให้ผมตกนะครับ มันบอกว่าที่นี่บ่อผมนะครับเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ Camel เดี๋ยวจะซูมไปดูหนังหน้ามันนะครับดูมัน นะ มันยืนอีกแล้วนะครับ เฮ้ยผมจะตกมันบอกไม่ต้องนะครับไปถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวผมโชว์เองดูตอนนี้สิมันก้มทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ เหนื่อยกับมันเลยเดี๋ยวลากยาวๆน่าจะดันยาวๆป๋าเอขึ้นหนึ่งคันโค้ง
มาก่อนเลยครับพี่โท
ป๋าเอขึ้นหนึ่งคันโค้งนะครับบ่อฮักกันนะ เล โอ้ หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
พี่โทนก่อน
หลายตัวอยู่
ไปเองมันมีผล ไปช่างตัวนู้นก่อนพี่กดตัวเองตัวนั้นก่อนไม่ได้รอช่าง ไม่ได้รอเพราะช่องข้างตามคิว
ตอนนี้กำลังจัดระเบียบกันอยู่นะ
86แล้วไป
โอเค เพราะว่าต้องเรียงนะใครขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับเรียงตามลำดับนะ
เลข6ครับมาเลย ปักนะหมี
ใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะแช่ยาวๆให้เลยนะจนไปถึงตอนรอช่างเลย นะครับเดี๋ยวจะแช่ให้ยาวๆเลยนะ
มันมีผลที่
เพราะว่าอีกประมาณ2 นาทีนะครับก็จะเป็นการ
ลบ9แล้วค่อยนะหมี
รอช่าง <laughs> ทีเด็ดกุ้งรอช่างนะ
เอาฝั่งสีเขียวเริ่ม เลข
ไฟฟ้านะครับตอนนี้นะ ไฟฟ้านะครับเป็นของคนนี้นะเลขอะไร26มั้ง26โอเค เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งนะเอ้ยยังสิไฟฟ้ามันไม่ใช่ฝั่งสินะครับมันต้องเลขหลักนะ อุ๊ย บัตรนะครับ บัตรผมมาแล้วนะครับเอ้ย เลข3หน่อยอันนี้คันผมนะคันผมเองนะครับ เลข3ที่บัตรเอ้ย โอ้ย เขาเอา3กับ4มึงเอา5นะครับ ไอชิบหายนะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวแช่ยาวๆอ่ะ
ช่วยผมดูด้วย
นู่นจะหมดเวลาแล้ว
ถ้าคือตอนนี้
อีก2นาทีนะครับ แช่ยาวๆ
หลังจากตัวพี่แจ๊ครอเลยนะพี่เค หลังจากนี้รอเลยนะครับใครขึ้นก่อนขึ้นหลังช่วยดูด้วยนะครับ
นู่นนะไอ้บัสนะครับมันแย่งผมตกนะ มันบอกว่าพี่ไม่ต้องนะครับบอกผมจัดการเองนะครับไอ้กุ้ย
ไม่มี
อยากจะด่ามันเมื่อเกินมันคลิปลงช่องได้บอกพี่เติม
บอลเจ
ลากให้ยาวๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับลากยาวๆยันจบครึ่งแรกอ่ะ
อยู่ที่ช่องหมายเลข
ดูแล้วน่าจะลากได้
ร่มเก้าครับอันดับสองหมายเลข1ครับ เหลือเวลา30 วินาที
30 วินาที
ยังไม่มีกุ้งรอเลยพ่อเพียง
30 วิสุดท้ายนะครับ
ตัวเลยพ่อ
ยังไม่มีกุ้งขึ้น20 วิสุดท้าย20 วิสุดท้าย
เหลือเวลาไม่เยอะแล้วเหลือเวลาอีก10 9
มีขึ้นไหม
8 7 6 5
ถ้าไม่มีก็คือตามนู้นเลยนะ
2 1หมดเวลา
ไม่มีกุ้งรอช่างนะครับไม่มีกุ้งรอช่างนะ เพลจบไปแล้วนะครับกับครึ่งแรกกุ้งรอช่างไม่มีลากยาวๆให้แล้วนะครับส่วนทีมงานผม เหมือนเดิมนะครับมันก็ว่าวนะไม่ได้อะไรเลยนะไม่ให้เราตกนะครับมันบอกบอมันจัดการเอง อุ้ยผมเจอหนึ่งทีมงานนะครับน่าคุ้นๆสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราวนะครับทีมงานนี้นะบิ๊กบอส โอเค เดี๋ยวรออุ้ยดูนี่มันดูมันดิดูมันนี่ดูมันนี่ดูมันนี่ เขาเลิกแล้วมันยังแคะแคะอะไรอยู่ไม่รู้บัส อาการเป็นไง ใส่หัวนะครับคำตอบของมันคือใส่หัวดิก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 นะ บอกผมจัดการเองนะครับพี่ Camel ไม่ต้องยุ่งนะ ไปดูดิมันได้กุ้งกี่ตัว ผมจะพาดูว่ามันไม่ให้ผมตกมันได้กุ้งกี่ตัว
ได้เยอะ
พร้อม
ได้เยอะกว่าพี่อ่ะ
เอ้ยมันได้เยอะว่ะนะ
บอกผม
ครึ่งแรกมีอะไรจะบอกกับคนดูดิ
ฮะ
มีอะไรจะบอกคนดูหน่อย
ชิวๆตกชิวๆเฮ้ยตกชิวๆอยู่แล้ว
มึงไม่ได้อะไรเลยมึงยังชิวๆอีก อุ้ยตายแล้ว แล้วครึ่งหลังก็ไม่ได้ตกนะ
กุ้งตกง่าย
อุ้ยกุ้งตกง่ายแต่รางวัลน่ะ
ไม่ได้เลย
ได้เสียเลยโอเค แล้วเดี๋ยวมาตามดูบรรยากาศอื่นๆกันต่อเดี๋ยวว่ากันเป็นประมาณนี้ครึ่งแรกจบไปแล้วนะเคร เหมือนเดิมครึ่งหลังนะครับ กำลังปล่อยกุ้ง สำหรับครึ่งหลังนะ ดี ไซส์ดี รอเตรียม กับครึ่งหลังนะครับ ไซส์แข่งวันนี้นะ ผมบอกเลยว่าเดือด กุ้งขนาดนี้ใครหาไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับไล่ปล่อยตามจุด เตรียมที่จะแข่งครึ่งหลังนะครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืน 49นะครับ ครึ่งหลังน่าจะเริ่มประมาณไม่น่าเกินตี 1เล่ เฮ้ยติดเสา เฮ้ยคนปล่อยหน้าตาดีขอนิดนึงเฮ้ย สาวๆคนไหนจำได้ก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมให้ที่อยู่เขาให้นะผมรู้ก็อยู่ไหนนะฮะ แน่นๆไซส์ใหญ่ๆตามจุดเรื่อยๆนะครับประมาณ 4-5 จุดนะจากความยาวของบ่อแล้วนะครับ เลแล้วก็ทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อให้มันเดินสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกัน กับครึ่งหลังนะ บ่อใหญ่32ช่องแบ่งเป็นฝั่งละ16ที่นั่งนะครับ ออก2ฝั่งตรงกลางเป็นช่วงน้ำนิ่งนะครับตรงกลางก็เหมาะนะกับงานชุดเบานะครับส่วนระหว่างออกนะครับเขาก็จะเน้นเป็นลูกหมุนใหญ่หน่อยนะครับเผื่อจังหวะวนจังหวะลากนะครับหรือ มาเล่นน้ำนิ่งหน้าตะกร้าก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ห้ามกันนะ เลบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
ผอท่านผอผม MC ต็อกกี้ครับวันนี้ MC ท่านผอวันนี้มาตกด้วยให้เกียรติมาตกถึงนี่ด้วย
ไม่ได้ตกเขาไม่ให้ตก
เขาไม่ให้ตกเพราะอะไรไม่ให้ตกครับ
เขาบอกว่าหมู
โอ้อาจารย์เขาสอนยังไงเดี๋ยววันนี้ดูอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะลงขึ้นหลังไหม
ไม่ได้ลงพี่เกียร์ก็ลงอีก
ไม่ได้ลงอ๋อวันนี้ไม่ลงวันนี้มานั่งสังเกตการณ์วันนี้
เขามานั่งเฉยๆ
ที่อาจารย์สอนไว้ท่านผอสอนไว้ว่าตั้งทุนแบบไหนระดับน้ำเท่าไหร่กุ้งไม่กินเราต้องลากแบบไหน
ถูก นั่น
เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
แสดงว่าคุณดูอยู่
ดูอยู่
ของดี
ผมแอบดูอยู่ของดีอยู่ไปวัดในอะไรตู้ปลาไอ้เหี้ยไปวัดในตู้ปลา
นั่นของดีของดีของดี ก็ดูจริงนี่ดูจริงดูจริงดูจริง
ดูจริง ผมติดตามอยู่โอเคลากเดินหน้าถอยหลังได้นี่คือกฎธรรมดาครับ
ได้ครับ
ซ้ายได้นิดขวาได้หน่อยอย่าเลยช่องอื่น
อยู่ในช่องคนอื่น
วันนี้แผนการที่ท่านผอวางไว้ให้กับลูกทีม เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังว่าจะได้ไหมเพราะครึ่งแรกทีมงานเก็บพลาดไปแล้ว
หมู
หมูไม่หมูเมื่อกี้ทีมงานเขาเลข4ทีมงานช่างได้เลข 5 พลาดไปแต้มเดียวนะอันนี้แค่ครึ่งแรก
เห็นแล้วคาตาผมเลย ครึ่งแรก
นะครับเดี๋ยวดูครึ่งหลัง
แหลมฉบัง
แหลมฉบัง
โอเค
พี่เกียร์แหลมฉบังหรือทีมงานเราละนาย
เราละนาย
ตอนนี้ไม่เป็นผอคาเมลนะเป็นทีมงานเราละนายเพราะเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้ว
ไม่เป็นแล้ว เราละนายเปลี่ยนมาหลายชื่อ
ชื่ออะไรก็ไม่ได้ที่หนึ่งนอกจากพี่เกียร์แหลมฉบัง
อุ้ย แรกๆมาดีหลังๆเริ่มเหมือนเริ่มด่าแล้วนะแรกๆดีๆอยู่หลังๆเริ่มด่าแล้ว
ไม่แกตกกุ้งเก่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังมาดู
ไม่เอา โอเค
ว่าท่านผอคาเมลและทีมงานโฟคิงวันนี้ส่งเข้าประกวด2คัน
ขอบคุณครับ โอ้ยสองคัน
2คัน
คันเดียวคันเดียวเราละนายคันเดียวล้วนๆโฟคิงเอามันมาแจมไอ้บัสมาแจม
เราและนายคันเดียวแล้วโฟคิงครับ อ๋อโฟคิงคุณไม่สนใจทีมงานโฟคิงเหรอครับ
ตอนนี้โฟคิงแตกหมดแล้วตอนนี้
อ๋อตอนนี้แตกแล้วเอา
ติดหญิงติดหญิงโฟคิงติดหญิงโฟคิงติดหญิง
โอเคเอาตัดโฟคิงออกไปเหลือแค่นี้พอเอา
โฟคิงตัดออกไป เราละนาย
นิ้วผมงอแล้วนี่เหลือแต่เราและนายเดี๋ยวมาดูกันครึ่งหลังว่าท่านจะได้ไหมท่านจะได้จับถ้วยไหมถ้าท่านไม่มาพี่เกียงได้จับถ้วยตลอดเลย
เสีย ครับ โอเค อุ้ย
ถ้าท่านมาวันนี้จะได้จับถ้วยร่วมไหมจะได้โมไหมวันนี้เดี๋ยวดูกันครึ่งหลังรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปมาลงให้ดูโอเคครับสวัสดีคร
นี่มันจะ สวัสดีคัรับนี่ผมได้ถ้วยแล้วครับได้ถ้วยแล้วครั
บ เอาถ้วยไปก่อนครับ ข้าวไข่เจียวครับ
บขอบคุณครับสบายแล้ว โอเคก็เตรียมจะเริ่มครึ่งหลังนะครับ เหมือนเดิมนะเลขหลักเลข3นะครับแล้วก็ไฟฟ้าเลข4นะครับเหลือ30วิกับครึ่งหลังนะครับผมก็ไม่ได้ตกเหมือนเดิมนะ เป็นพี่เกลียงแหลมฉบังนะครับรับจบให้ในครึ่งหลังนะครับปล่อยกุ้งไปแล้วนะครับประมาณ20ถึง15โลนะครับเทคนิคส่วนตัวหลังปล่อยกุ้งชั่งน้ำใหม่ทุกครั้งนะครับเพราะว่า ในเมื่อบ่อมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก 20% ขอบคุณครับพี่โจ <laughs> แจ๋วเลย เริ่มนะครับครึ่งหลังกับแมตช์ 50,000 บาท เดี๋ยวเดือดแน่นะครับเดี๋ยวรอเลยนะไม่นานวันนี้กุ้งเอาดี กุ้งเอาดีอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวขึ้นแน่นอนไม่นาน มาแล้วตัวแรกเห็นไหมผมบอกแล้วกุ้งขึ้นดี จับสายห้ามจับตัวกุ้งนะครับถือมาทั้งคันเลยนะอย่างนี้นะครับอันนี้คือการแข่งนะครับหมดสิทธิ์จับตัวกุ้งนะคนตกนะครับ อุ้ย คุณเติมลม เคลแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เอากุ้งเราไปวางให้ปลดให้นะครับโดยที่ นักแข่งไม่สามารถจับ กุ้งได้นะครับเคลนะ ตามโน้น ขึ้นทั่วบ่อนะทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ ทั้งฝั่งนี้นะครับ ขึ้นตลอด มันจะไปหายากก็คือช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่า กุ้งมันเริ่มขึ้นกันไปหมดแล้วนะครับมันก็จะไปยากตรงนั้นแหละนะครับ เลยอันนี้คือบรรยากาศ สำหรับครึ่งหลังนะครับสำหรับครึ่งหลังนะ เลมนู่น เอาอีกแล้วทีมงานนี้เอ้ยผมไปไหนผมต้องไปเจอกันทุกทีนะครับส่วน คันที่ผมรวมลงไปก็พี่เกียงแหลมฉบัง นะครับรุ่นใหญ่ในวงการอีกหนึ่งท่านนะฝากความหวังไว้ที่พี่เกียงด้วยกับแมตช์ 50,000 บาทวันนี้นะครับของผอ.Camelนะ เร ว่าอุ๊ย ไอ้กำลังจะชมนะพี่เติม พี่ตั้ม BT ก็มานะครับบ่อรวมเพื่อนของพี่ไก่นะครับ วันที่21นี้เดี๋ยวก็จะมีแมตช์แล้วนะครับผมลงไปแล้วนะ บ่อนี้ผู้หญิงเยอะ เกล
ครึ่งหลังนะครับจะหมดที่
ประมาณนี้
1:50ครับ
จบ 1:50 นะ นาฬิกาบ่อ 1:07 นะครับโอเคนะ ตกกุ้งกูดึกทุกทีนะครับ แล้วนะเรื่องผู้หญิงนะไม่ต้องพูด รู้เรื่อง
เหลือเวลาอีก2 นาที
เหลือ2 นาทีสุดท้ายนะครับ กับแมตช์ 50,000 บาทนะ2 นาทีสุดท้าย ที่1ตอนนี้เป็นของพี่ตั้มนะ BT บ่อพี่ไก่ เอาละที่1เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเป็นช่องเบอร์1เลยนะ ที่1นะครับยังไม่จบนะ น่าจะเหลืออีกนาทีเศษๆนะครับตอนนี้นะนี่คนนี้ที่1เดินกลับมานั่งแล้ว นี่นะ50,000 บาทนะฮะ ต้องลากนะครับถ้าจังหวะนี้นะยังไง ก็ต้องลากแล้วนะครับพี่เกียงผมหลุดไปแล้วนะตอนแรกยืนที่1อยู่นะครับตอนนี้น่าจะหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ พี่เกียงแหลมฉบังนะครับหลุดนะ เหลือเวลาอีกนาทีหนึ่งเป็นรอช่างแล้วใครกุ้งขึ้นไปก็ยังไม่ได้ช่างนะ ยืนรอที่กิโล รอช่างพร้อมๆกัน มีขึ้นตัวหนึ่งนะครับ ผมรอลุ้นพี่เกียงผมเนี่ยนะครับถ้าตัวนี้มาได้กรี๊ดเลยนะ
30 วินาที
ก็จะกรี๊ด30 วิสุดท้าย
เอากุ้งมาน้ำตัวสุดท้ายครับมีลอตเตอรี่ด้วย10 ใบด้วยกุ้งตัวสุดท้ายมีขึ้นมาแล้ว เวลา 20 วินาทีครับ
20 วิสุดท้าย
ฝั่งแดงรอตั้งตัวในเขียวไม่มีเลย เขียวไม่มีเลยหาเลยเร็วเหลือเวลา10 9
มีรอช่างตัวเดียวนะตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้น อ้าว มีอีกตัวหนึ่ง มี2ตัว
หมดเวลา
เลมีขึ้น2ตัวนะ เดี๋ยวเดินตามไปดู เล4ไฟฟ้า3เลขหลัก 50,000
ตัวสุดท้ายเจ้านายน้อย
ตัวสุดท้ายของพี่อ้วนนะครับบ่อตกกุ้งเจ้านายน้อยรอช่าง เรียบร้อยนะครับแชมป์ก็เป็นของพี่คนที่อยู่บ่อหนึ่งนู่นนะครับ เรียบร้อยรับเงินรางวัล 50,000 บาท เคร ประมาณนี้
หมดเวลาเลย
ที่สอง
ครับที่สองเราก็ที่หนึ่งไม่ไหวก็เอาที่สองโอเคครับ
คุณที่เท่าไหร่ครับ
ที่สี่ที่ห้า
ที่สี่ที่อุ้ยแต่ตัวนี้ช่างไม่ได้นะ
ดูหนวดดิ
ใช่เลยตัวนี้
ถ้าไปช่างนี่คือ
เดินไปดิอ่ะลองไปดูนะ ไป เดิน
กุ้งพี่เติมนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางดูนะแต่มันไม่มีผลแล้วนะเพราะว่ามันหมดเวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปวางดูถ้าเป็นเลข3เยี่ยวแตกนะครับ อันนี้ไม่มีผลนะช่างขำๆพี่เติมเขาเพิ่งตกได้เมื่อกี้นะครับไม่ได้มีผลนะย้ำก่อน ออกเลข5โอเคตามนู้นนะครับไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผล เล่เรียบร้อย ถ้าเปิดมาเราเป็นเลข3ละกรี๊ดบอกเลย กรี๊ดนะ เล่เดี๋ยวไปดู บรรยากาศต่อ โอเคมาสรุปกันนะครับ ที่1 50,000นะครับ ช่องเลข1เลยนะแล้วก็ที่2ช่อง18ที่3ช่อง14ที่4ช่อง12ที่5ช่อง17ส่วนที่6ช่องที่7นะครับ พี่เกียงนะครับลำดับที่8ไม่มีนะครับมันมี6ช่องนะ
พี่เกียงได้ที่ไหนอ่ะ
ที่8นะครับที่8เขาเอา6ช่องนะครับ เรียบร้อย ว้าวอีกแล้วอุ้ย คุณสุวนัทเขามาขิงนะครับ เขาบอกว่าดูซิ Camel นี่ เห็นของพี่ไหมนะครับชี้ให้ดูใหญ่นะที่1ไฟฟ้า จบแล้วนะครับกับบทสรุปของวันนี้ ตอนนี้ผมไม่อยู่บ้านแล้วนะ โอ้ยจะหลับนะครับ ไม่ได้อะไรเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าแก๊ปโครงการถ้วยเขาเราเท่กับชาวบ้านเข้าไปนะครับ วันนี้เห็นมีช่องอยู่ก็มีป่าเปียกนะครับ แล้วก็มีพี่เติม มีทีมงานพี่นัทอ่อนนุชนะครับ มีพี่ตั้มบีทีนะโอ้ได้กันหลากหลาย <laughs> ยกเว้นผมนะครับผอ.คาเมลเราและนายเฮ้ยจะรั่วนะ โอเคเลยแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าไปที่ไหนต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตามอย่าหยุดตามจนกว่าผมจะได้แชมป์อ่ะ <laughs> แล้วจะมาดูสิว่าปีนี้ทั้งปีมันจะมีที่หนึ่งกับเขาไหมโอเค วันนี้ไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ